สวัสดีครับพบกับ This is Kong แล้วนะครับผมวันนี้กลับมากับการ unbox อัลบั้มของ Lisa นะครับผมเป็นโซโล่ของ Lisa นั่นแหละแต่ว่านี่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดูเวอร์ชันอัลบั้มก็กลับไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นกับตัวเครื่องเล่นเสียงของ Lisa ให้ดูกันด้วยนะครับผมแล้วก็ ก่อนจะไป แกะกล่องนะครับผมฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนไปดูด้วยนะครับผม วันนี้ก็ผ้าปูโต๊ะใหม่นะครับผมอาจจะยับหน่อยเพราะว่า เพิ่งปูเมื่อกี้เลย อันนี้ผมสั่งไปตั้งแต่เดือน สิงหาสั่งไปพร้อมกับ ไอตัวอัลบั้มเลยนะครับแต่ว่า ตัว LP เนี่ยจะส่งช้ากว่าเพราะว่าตัวทางเว็บอาจจะส่งช่วงเดือน 12 เดือนอะไรอ่ะเดือนธันวา ใช่ก็เลยแล้วก็กว่าจะขนส่งมาไทยก็นานอีก อันนี้ผมสั่งกับทางร้านของทวิตนะครับผม ข้างในกล่องคือยับมากก็จากครั้งที่แล้วนะครับผมเคยสั่งของ ไอตัวของโรเซ่ไปเนาะก็ ตัวของโรเซ่เนี่ยส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างจะคุ้มเลยเพราะว่า ไม่รู้เพราะเราเป็นเมียโรเซ่ไงเราก็เลยคิดว่าคุ้ม เปล่าหมายถึงว่า ของข้างในก็แบบ เขาดูตั้งใจทำดูแบบมี ตัวเขาเรียกอะไรตัววัดmaterial อะอะไรเหรอ ตัวแบบตัวกระดาษตัววัสดุอะไรเงี้ยค่อนข้างจะดี คิดว่าคุ้มค่านะกับตอน ของโรเซ่ว่าของลิซ่าเนี่ย มาจริงๆยังไม่รู้เลยซ้ำว่า detail ข้างในบ้างมันมีอะไรบ้างรู้แค่ว่า ปกเป็น รูปลิซ่ารู้แค่นั้นแหละ โอเคอันนี้ก็เป็นการ์ดจากทาง เว็บน่าจะแถมมา ตัวอัลบั้มก็ จะเป็นหน้าลิซ่านะครับผมแล้วก็สกรีนเขียนว่าลาลิซ่าเป็นชื่ออัลบั้มเนาะ แต่ตัว อะไรนะตัวลาลิซ่าจะเป็นตัว เขาเรียกสกรีนเหรอสกรีนแบบสะท้อนแสงมันจะเล่นกับไฟด้วย เล่นกับแสง ในกล้องอาจจะไม่เห็นเนาะ แต่ของจริงมันเป็นแบบสะท้อนแสงข้างๆก็ มองเห็นไหมเอ่ย ข้างๆก็เขียนว่าลาลิสา ฝั่งนี้ก็เป็นตัว L ในกล้องมันมองไม่ค่อยเห็นเลย แต่นั่นแหละมันเป็นตัว L เนาะ เหมือนกัน ข้างหลังก็คล้ายๆกับ ตัวอัลบั้มเล็กเนาะเหมือนทองคำเปลวเลยอันนี้ โอเคมาแกะกันดีกว่า โอ้ยกลัวเหลือเกิน แกะมือแล้วกัน อันนี้เป็น Limited Edition เนาะเป็นแบบว่า เหมือนไม่รู้ว่ายังเป็นไหมอะแบบว่า1 Account สามารถ สั่งได้แค่อัลบั้มเดียว แต่ว่านี้เราให้แม่ค้าซื้อให้ซื้อผ่านทวิต โอเคมาดูข้างในกันนะครับ โอ้ยแน่นมาก โอเคข้างในก็ฝาก็ ไม่มีอะไร หน้าแรกแผ่นแรกนะครับที่เปิดออกมาก็จะเป็น น่าจะเป็นตัวซองใส่แผ่นเสียงแหละ เป็นตัว L ใช่ ดูข้างในก่อนแล้วกัน โอ้เหมือนของคล้ายๆของโรเซ่เลย อันนี้จะเป็น มันต้องเป็นอะไรอ่ะโปสเตอร์ไม่ใช่โปสการ์ดไม่ได้ไม่ใช่ สักอย่างแหละแต่เป็นรูปภาพที่ ตอนของโรเซ่ก็มีแถม แต่ว่าอันนี้ของโรเซ่มันจะเป็นผ้านะโอ้ยแอบเห็น กระจก ตัว L เฮ้ย อ๋ออยู่ในกล้องสวยมากเลย ใช่ คงไม่ใช้หรอกเพราะว่า ใครจะใช้ เข็มกลัดของโรเซ่ก็ไม่ใช้ อันนี้นะครับเป็น เรียกไม่ถูกอะเป็นอะไรอะ นั่นแหละเป็นรูปของลิซ่าเนาะ สวยมากเลย แต่ว่าตัวกระดาษเป็นตัวกระดาษคนละชนิดกับของโรเซ่นะ ของโรเซ่จะเป็นแบบ นั่นจะเป็น กระดาษที่แบบมันแต่ด้าน เอ๊ะยังไง แต่นี่คือแบบเป็นมันเลย อันนี้รูปที่สองนะครับ อ๋อสองแผ่นติดกันก็นึกว่าหนากว่า ถ้าที่สังเกตข้างหน้าก็จะเป็นรูปเต็มเนอะแล้วก็ข้างหลังจะเป็น รูปแล้วก็เป็นขอบ อันนี้เหมือนแมวเลยอะลิซ่าเหมือนแมวเลย อันนี้เซตที่เราคุ้นเคย คอนเฟลอร์ อันนี้เรียกว่าเป็นเซตของ เซตละลาย น้ำหมึกของโรงงานพิมพ์เนาะ บริษัทเห็นคงร้องอะ ดำจ้ะ โอ้ detail ชุดสวยอะเนี่ย อันนี้เป็นชุดที่ถ่ายใน MV นะครับ อันนี้เป็นชุด ถ่ายแบบนี้แหละ ชุดเหมือนที่แถมมานี่แหละใน LP เอ้ยในเครื่องเล่น แผ่นเสียง อันนี้เป็น เซตเดียวกับอันนี้ปะ ใช่เซตเดียวกัน รองเท้าแดง ข้างหลังก็เป็น close up เบาๆหนึ่งกลุ่ม แล้วก็อันนี้เป็นลายเซ็นลิซ่าใหญ่มาก ใหญ่มาก แล้วก็เป็น โน้ตจากลิซ่านะครับ อันนี้อ่านไม่ออกภาษาเกาหลี โอเค เก็บให้เหมือนเดิม อย่างที่บอกซื้อมาเก็บเนาะ มายังไงก็ต้องเก็บอย่างนั้น ไม่ได้ไม่ได้ เอาให้เหมือนเดิมที่สุด นั่น เหมือนไม่เคยแกะมาก่อน เนียนสุดๆไปเลย อันนี้เป็นแผ่นเสียงเป็น ซองที่ใส่แผ่นเสียงมานะครับในนี้ก็น่าจะมีโปสเตอร์กับ เนื้อเพลง มั้งนะ อุ้ยอันนี้ มีโปสเตอร์อันนี้ ยาวเวอร์ อันนี้ก็น่าจะเป็นลลิสา เหมือนกัน โอ้ยเพิ่งเห็นภาพข้างในอ่ะ อันนี้มากเลย น่าศรัทธามากทองดำสีทองสีดำ แบบว่า <laughs> เหมือนวัดวาอาราม something อันนี้เป็นเนื้อเพลงนะครับ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นสติกเกอร์ ไม่เหมือนของโรเซ่แล้วอะสติกเกอร์3แผ่น จะเห็นไหม อันนี้เป็นอัลบั้มชื่ออัลบั้มกับชื่อเพลงเนาะ อันนี้ก็เป็น อีกอันหนึ่ง ชุดสีแดงอันนั้น แล้วก็อันนี้เป็น บีนี่ โอเคไม่มีอะไรคงไม่ติดหรอกไม่กล้าติดไม่กล้าใช้อ่ะ อย่ายึดติดเลย <laughs> อย่ายึดติดกับวัตถุ โอ้อันนี้เป็นโปสเตอร์อีกอันหนึ่ง โปสเตอร์เหมือนแมว แมวนอนอยู่ สวยงามอลังช้างโอเคครับผม อันนี้คือฝั่ง โอเคหมดแล้วฝั่งซ้าย โอเคเก็บเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้เป็นแผ่นเสียงแน่นอนเพราะถ้าเกิดไม่ใช่แล้วก็คือไม่รู้อยู่ไหนแหละซื้อแผ่นเสียงเนาะ เฮ้ยแผ่นเสียง ถุงครั้งนี้รู้สึกว่าดีกว่า ของโรเซ่นะเพราะว่าของโรเซ่เป็นถุง2ชั้น แล้วก็มีเนื้อเพลงแปะมาด้วยแบบ มันเก็บยากอะพอเอาจะเอาใส่เข้าไปในเนี้ย มันเก็บยาก โอเคแผ่นก็ สติกเกอร์ตรงกลางนะครับเป็นหน้าเป็น side A กับ side B สวยงาม แอบตัดขอบมาไม่เนียนด้วย ลอกเลย ตรงกลางก็เป็นกระดาษ สีทอง เล่นกับแสงได้เห็นไหม นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวจะเอาไปลองเล่นให้ดูนะครับผมว่า มันเป็นยังไง ตัดภาพไปตอนที่ เครื่องเสียงมาเลยเครื่องเสียงอะไรเครื่องเล่นมาเลย มาแล้วกับเครื่อง เล่น LP นะครับก็ตั้งแต่ที่รีวิววันนั้นก็คือ ใช้ไป ประมาณครั้งหนึ่ง ก็ ครั้งละ 3,000 ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่3จะเหลือครั้งละ 2,000 แล้ว คุ้มอยู่คุ้มอยู่ โอเคครับก็คือสภาพ เห็นเลยว่าแบบ ไม่ค่อยใช้แน่ๆ จริงๆฝาข้างหลังเนี้ยถอดได้นะเหมือนเห็นเขาเคยถอดกันอยู่ แต่ว่า จะหักไหมนะ อ๋อดันไปข้างหลัง ใช่ปะ โอเค เนี่ยถอดได้ด้วย เหมือนมารีวิวเครื่องอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะลองเล่นดูนะครับ หมุนเครื่องไปที่ LP ก่อน แล้วก็เปิด ครั้งที่แล้วอ่ะ เราสอนผิดไม่ได้ใช้คำว่าสอนหรอกเราอะเล่นผิด คือจริงๆอ่ะ มันจะต้องยกตรงนี้เพื่อให้ เครื่องทำงานแล้วเราก็ผลักไปนิดนึงแล้วเราก็จะกด สลักตรงเนี้ย ทุกคนเห็นไหม สลักตรงนี้ นั่นแหละ แล้วก็เอา คันโยกตรงเนี้ยกดคันโยกตรงนี้ลง เดี๋ยว เขยับไปอีกนิดนึง เนี่ยมันก็จะแบบ
내 뒷모습만 봐도 알잖아. 어 두
smooth กว่า
워질 때 분홍빛이 나. 새하얀 조명이 날 깨우면 번쩍번쩍 세상을 흔들어.
โอเคเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ แล้วก็ลองดูเพลงที่2นะครับ ตรงไหม ประสบการณ์การเล่น3ครั้งนี่คือก็แบบ
It's the end of the month and the weekend.
เก่งอยู่
I'ma spend this check, everything on me. Yeah, I'ma tip myself.
โอเคก็ประมาณนี้ครับผมมีใครเคยสงสัยไหมว่าแบบ ด้าน A เป็นเพลงแล้วด้าน B จะเป็นอะไร ด้าน B ก็ต้องเป็นเพลงปะแต่ปกติคือถ้าเหมือนเพลงมี10เพลงอย่างเงี้ย A กับ B จะแบ่งเพลงกัน ลองดูว่าด้าน B เป็น แต่คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกันปะเล่นได้ทั้งสองฝั่ง ผิด คืออะไรอ่ะ ซาวเหรอ ลองดูมันนี่เนาะ โอเคตอนแรกคิดว่าจะไม่ลง แต่ได้ความมาว่าด้าน A คือ เพลงใช่ไหม ที่ฟังกันปกติส่วนด้าน B จะเป็นคาราโอเกะเว้ย เฮ้ยแล้วโรเซ่เป็นปะ ไม่รู้ ขี้เกียจแกะด้วย เก็บไว้ดีเกินเก็บไว้ดีจัด สำหรับใครที่อยากดูนะครับก็จะไม่แกะครับผมแต่ถ้าเกิดอยากดูก็เม้นมา แต่วันนี้จะไม่ทำโอเคนะครับผมผลประกอบการวันนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคเลยถูกใจมากเพราะว่าอัลบั้มของจริงเนี่ยก็สวยกว่าที่คิดไว้นะเพราะว่า ตอนที่เห็นในภาพ detail อะคิดว่ามันน่าจะบางกว่านี้แล้วก็ของคิดว่าของข้างในคงแบบไม่ได้แถมอะไรเยอะมากมายขนาดนี้ แต่ว่าพอมาได้แบบดูของจริงของข้างในก็คือเยอะแล้วก็ ตัวของ material อะไรเงี้ยก็คือ YG ก็ยังทำได้ดีนะครับผม ค่อนข้างจะสวยแบบ เนื้อเหมือนกับกำมะหยี่นิดๆชอบเก็บสะสมอ่ะ เหมาะมากเวลาพอเวลาตั้งอะไรเงี้ยมันจะแบบ ดูขึ้นไฟเล่นไฟ ก่อนจะปิดคลิปนะครับผมก็อยากจะฝากในช่องนะครับจะมีรายการใหม่นะครับเป็นรายการที่แบบเกี่ยวกับการเล่าเรื่องผีอะไรเงี้ยกับเพื่อนแต่ว่ายังไม่ได้คิดชื่อเนาะ <laughs> ยังคิดไม่ออกแต่ว่ามีรายการแหละ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณครับ